เซฟไป แปด ครั้งจากโอกาสคู่แข่งง้างเท้ายิง สิบสี่ หน อารมณ์ร่วม passion มาเต็ม ชนิดโดนกองเชียร์เจ้าถิ่นหลังโกลพากันกดดันก็ไม่หวั่นหนำซ้ำยังตอบโต้กลับด้วย action กวนประสาทปั่นๆเนียนๆ จบเกมด้วยตำแหน่ง Man of the Match พาทีมเก็บ clean sheet คว้า สาม แต้ม พร้อมทะยานสู่ครึ่งบนตารางคะแนนเป็นครั้งแรก ทั้งหมดคือสถิติและผลงานของแอรอนแรมสเดลในเกมอาร์เซนอลบุกเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ สอง ประตูต่อศูนย์ครับ เรียกว่าภาพรวมเมื่อคืนแรมสเดลเซฟจนมือออกแสงเลยล่ะ หากแต่ถ้าต้องคัดเน้นๆสักช็อต และช็อตดังกล่าวถูกพูดถึงมากที่สุดในเกมนี้ เชื่อว่ายังไงก็ต้องเป็นจังหวะปฏิเสธฟรีคิกของเจมส์เมดิสันที่ทำเอาหลายคนแทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง ย้อนกลับไปยังจุดเกิดเหตุราวนาที สี่สิบสาม เลสเตอร์ได้ฟรีคิกระยะทำการบริเวณหัวกะโหลก สกอร์ตอนนั้นปืนใหญ่นำเจ้าบ้านอยู่ สองศูนย์ แน่นอนเหล่าจิ้งจอกสีน้ำเงินต้องการประตูนี้เพื่อกลับสู่เกมอีกครั้ง สลับไปฝั่งเจ้าพ่อลูกนิ่งประจำทีม เจมส์เมดิสันเตรียมทำหน้าที่สังหารลูกนี้ครับ เมื่อผู้ตัดสินเป่าให้สัญญาณเมดิสันก็จัดการปั่นโค้งๆ บอลลอยข้ามกำแพง วิถีของลูกพุ่งเข้าหาประตูอย่างสุดสวย คืออาจจะไม่มุมดิก แต่ด้วยน้ำหนักและความแรงใครเห็นก็ว่าเข้า ข้างสนามเบรนดาน โรเจอร์เตรียมเฮแฟนๆเดอะฟล็อกส์พร้อมฉลอง ในระหว่างที่ทุกองค์ประกอบลงล็อก ภาพต่อเนื่องเพียงเสี้ยววินาทีแอรอนแรมสเดลคือด่านสุดท้ายที่ไม่ยอมให้ประตูนี้เกิดขึ้น ใช่ครับหมอนี่พุ่งสุดตัวก่อนจะบินปัดลูกด้วยปลายมือ ปัญหายังไม่จบเท่านั้น เมื่อบอลเจ้ากรรมไม่ยอมไปไหน มันกระเด้งชนคานก่อนจะตกตรงหน้าให้จอห์นนี่อีแวนส์พุ่งมาซ้ำดาบสอง ความเจ๋งคือปฏิกิริยาของแรมสเดลยังคงยอดเยี่ยม เขาลุกขึ้นมาเซฟลูกยิงเผาขนของอีแวนส์ก่อนโทมัสปาเตจะวิ่งมาเคลียร์บอลเป็นอันจบเพลย์ดังกล่าว เบ็ดเสร็จแล้วเท่ากับว่าแอรอนช่วยชีวิตอาร์เซนอลติดติดกันสองครั้งสองหน โดยนอกจากจะปฏิเสธทั้งฟรีคิกและลูกซ้ำ ความยากอีกอย่างของช็อตนี้ คือจุดที่แรมสเดลยืนอยู่เขาโดนแดดส่องหน้าเต็มๆครับ สลับไปหลังจบเกม จังหวะเซฟสุดสวยของแอรอนได้รับเสียงชื่นชมอย่างล้นหลาม หนึ่งในนั้นคือปีเตอร์ชไมเคิล goalkeeper ระดับตำนานที่ถึงกับออกมายกย่องว่านี่คือลูกเซฟที่ดีที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นในรอบหลายปีเลยล่ะ สำหรับแอรอนแรมสเดลทุกวันนี้ดูเหมือนว่าหมอนี่ค่อยๆพิสูจน์ตัวเอง พร้อมลบเสียงครหา ล้างคำสบประมาทผ่านผลงานในสนามครับ จากตอนแรกแฟนบอลไม่น้อยพากันวิพากษ์วิจารณ์ ถึงค่าตัว ยี่สิบสี่ ล้านปอนด์และอาจเพิ่มเป็น สามสิบ ล้านในอนาคตสำหรับโกลที่ตลอด สอง ปีมานี้โดนยิงเละเทะ แถมเฝ้าเสาให้ทีมไหน ทีมนั้นเป็นอันต้องตกชั้น หากแต่ปัจจุบันหลังก้าวขึ้นยึดมือหนึ่งอาร์เซนอลสำเร็จ ผลงานของแรมสเดลทุกรายการกับปืนใหญ่ คือหมอนี่ลงสนาม แปด นัด เก็บไปถึง ห้า clean sheet โชว์เซฟไป ยี่สิบสี่ จากทั้งหมด ยี่สิบแปด ครั้ง คิดเป็น แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์เป็นรองเมนดี้ของเชลซีที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เพียงคนเดียว ที่สำคัญทุกเกมที่แรมสเดลลงเฝ้าเสา อาร์เซนอลยังไม่พลาดท่าปราชัยให้ทีมไหนเลยครับ เรียกว่าจากวันแรกที่แฟนๆ พากันส่ายหน้า ผ่านมา สอง เดือนกว่าๆแอรอนแรมสเดลกลับชนะใจเดอะกูนเนอร์สเรียบร้อยแล้ว